สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ครับผม ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็เลยออกมาส่องเบิ่งนาครับมื้อนี้ครับผม นี่แหละครับ ข้าวบ่เห็นเลยครับผม นี่ ส่วนทางเทิงก็กำลังเริ่มสิเบาบางลงไปในจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตกแฮงมากเลยนะครับเมื่อคืนครับผม ก็เลยเอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่งนำนะครับ แล้วก็เบิ่งนี่นะครับ อันนี้ของพี่น้องนะครับ นี่น้ำท่วม 2-3 ไฮ่ เบิดไปอีกแล้วนะครับ ตกเนี่ย โอ้ย กับน้ำก็สิอาจสิลดเท่าใดล่ะครับ เพราะมันก็เริ่มท่วมมาตั้งแต่มื้อวานนี่นะครับผม เมื่อคืนมันมาซ้ำอีกนะครับ ก็ว่าแม่นมื้อนี้สิลดนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนมาซ้ำอีก ข้าวเห็นแต่ยอดพอพีวีนะครับ นี่ หายไปเลยครับผม ปู๊นจนฮอดพุ้น ฮิมห้วยพุ้นนะครับ ตกแฮงมากเลยนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนวานก็ตกแฮงนะครับ มันก็เลยมาซ้ำอีกเมื่อคืน ก็เลยเป็นหนักไปตื่มกันนะครับผม นี่นะครับ ครับผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยออกมาส่องเบิ่งนา ก็เลยลงคลิปจักหน่อยนะครับ พอได้ว่าบ่ห่างจนเกินไปครับผม นี่แหละครับ นาผมก็ได้ฮอดพู้น น้ำ มาเบิ่งน้ำฮ่องเมืองน้อย นี่ น้ำท่วม โอ้โห ท่วมข้าวนี่เหลือแต่ยอดน้อยๆครับผม เห็นแต่ยอดพอพีๆนะครับ นี่ตัวนี้เป็นน้ำฮ่องเมียง ฮ่องน้อยก็ไหลลงมาทางเทิงพู้น ส่วนไกลพู้นนะครับ แล้วก็มารวมอยู่นี่นะครับ ก็ลงไปในห้วย ครับผม คันมันบ่ซ้ำมื้อนี้ก็จักสิ มื้ออื่นก็สิบก ก็อาจสิหลงเหลือนะครับ สำหรับไฮ่นี่ก็ดำเด้อครับ ไฮ่นี่ครับผม ส่วนเทิงๆนี่คือหว่านนะครับ ดำก็เพิ่งดำเสร็จบ่ทันพออาทิตย์จ้อยนะครับ นี่ก็มาท่วมแล้ว ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ